วัดพฤษดวงตั้งอยู่บนไหล่เขาตาคูจังหวัดบินถ่วนเป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 200 ปีมีชื่อเสียงไม่เพียงเพราะพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังเพราะความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคนตลอดหลายปีที่ผ่านมาสถานที่แห่งนี้สงบเงียบแยกตัวจากโลกภายนอกที่วุ่นวายพระครูธิการวัดพฤษดวงพระอาจารย์ติดทันมินอายุ 63 ปี เป็นพระภิกษุที่ชาวบ้านเคารพนับถืออย่างที่สุดท่านเป็นผู้มีเมตตาพูดน้อยดำรงชีวิตอย่างสมถะฉันหนเดียวต่อวัน ตั้งใจสวดมนต์และสั่งสอนสามเณรแต่เช้าวันแรกของเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 กลิ่นเน่าเหม็นประหลาดเริ่มลอยออกมาจากพระวิหารใหญ่ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปไม้จำหลักทองสูงกว่า 4 เมตรตอนแรกทุกคนคิดว่า เป็นสัตว์ตายหนูหรือนกที่ติดอยู่ข้างในแต่กลิ่นนั้นหนักขึ้นเรบีไม่เหมือนสิ่งใดที่เคยได้กลิ่นมาก่อนสามเณรน้อยงุยเยนอานอายุ 14 ปีอาศัยอยู่ในวัดตั้งแต่เด็กเป็นคนแรกที่กราบทูลพระครูธิการว่า ด้านหลังพระพุทธรูปมีกลิ่นแปลกพระอาจารย์ตอนแรกไม่เชื่อ แต่เมื่อก้าวเข้าพระวิหารช่วงบ่ายวันนั้นสีหน้าท่านเปลี่ยนไปทันทีคิ้วที่เคยสงบนิ่งขมวดลงเล็กน้อยท่านยืนนิ่งหน้ารูปปั้นนานมากดวงตาเหมือนกำลังตรวจสอบสิ่งที่ไม่ถูกต้องคืนวันนั้น เมื่อระฆังรอบสามเพิ่งดังจบพระครูธิการติดทันมินถือกุญแจเงียบๆเดินไปยังพระวิหารใหญ่ไม่มีใครในวัดรู้ว่า ด้านหลังพระพุทธรูปนั้นแท้จริงแล้วมีช่องว่างแค่เป็นห้องลับเล็กๆเดิมใช้เก็บของเก่าแต่ถูกปิดตายมากว่า10 ปีท่านเองเป็นผู้สั่งปิดประตูนั้นและล็อกเองหลังจากเหตุการณ์ลึกลับที่ไม่มีใครในวัดรู้เมื่อเปิดกุญแจท่านไม่ให้ใครตามมาแสงเทียนสลัวส่องเข้าไปสิ่งแรกที่เห็นคือผ้าสีแดงขาดวิ่นปูอยู่บนพื้นฝุ่นหนาและแล้วก้อนมืดผิดรูปทรงตรงกลางห้องทำให้ท่านยืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็งนั่นไม่ใช่หนูหรือซากสัตว์อย่างที่ทุกคนคิดท่านหันหลังเดินออกมาล็อกกุญแจอีกครั้ง และสั่งสามเณรทุกคนห้ามเข้าใกล้พระพุทธรูปตั้งแต่นี้ไปจนกว่าท่านจะเรียกเช้าวันต่อมาตำรวจอำเภอหามถั่วนามปรากฏตัวที่หน้าประตูวัดผู้แจ้งเบาะแสไม่ใช่ใครอื่นคือพระครูธิการเองทีมนิติเวชถูกเรียกตัวอย่างรวดเร็วหลังใช้เวลากว่า2 ชั่วโมงรื้อส่วนหลังพระพุทธรูปและเข้าถึงห้องลับการค้นพบที่น่าสะพรึงกลัวได้รับการยืนยันศพหญิงสาวที่เน่าสลายหนักห่อด้วยผ้าห่มสีน้ำตาลอย่างลวกๆนอนขดตัวอยู่ในห้องแคบเหมือนอุโมงค์ฝังศพ ไม่มีบัตรประจำตัวไม่มีเครื่องหมายระบุตัวตนที่ชัดเจนมีเพียงสร้อยรูปดอกบัวเงินที่หมองคล้ำทุกคนคิดว่า เป็นคนแปลกหน้าที่มาบวชแล้วตายแต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาผลตรวจพิสูจน์เบื้องต้นทำให้ทีมสืบสวนตกตะลึงในห้องสอบสวนที่เงียบสงัดพระครูธิการชื่อดังผู้มีศีลธรรมสูงส่งของวัดพฤษดวงพระอาจารย์ติดทันมินนั่งตรงข้ามสารวัตรยังคงสวมจีวรเก่าสีหน้าสงบนิ่งอย่างน่าประหลาดร้อยตำรวจเอกมองท่านนานแล้วเอ่ยขึ้นหลวงพ่ออยากมามอบตัวเรื่องศพหลังพระพุทธรูปหลวงพ่อรู้เรื่องอะไร ไม่หลบไม่ปิดบัง พระเถระชราตอบเบาๆ เสียงแหบพร่า อาตมารู้ดีว่าเธอคนนั้นคือใคร ชื่อว่าดีเอหัง และผู้ที่ทำให้เธอตายคืออาตมาเอง ห้องเงียบกริบหลายวินาที ไม่มีใครเชื่อคำสารภาพที่เบาๆ นั้น พระผู้บวชนานเกือบทั้งชีวิต ผู้ที่พุทธศาสนิกชนเคารพกลับเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมดีเอหัง อดีตที่เป็นผีร้าย คำเล่าจากปากท่านเองเหมือนม่านฝุ่นทีละชั้นถูกเปิดออก ดีเอหังชื่อจริงเหงียนทีหัง เกิดปี 2527 บ้านเกิดเตียนซาง เป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เล็ก ปี 2548 เธอมาขอบวชที่วัดพฤษฎ์ดวง ตอนนั้นเธออายุเพียง 21 ปี ขยันอ่อนโยน และท่องจำพระไตรปิฎกได้อย่างดี ในวัดทุกคนรักเธอ โดยเฉพาะพระครูธิการ แต่ความใกล้ชิดนั้นค่อยๆ กลายเป็นหนามในตาบางภิกษุณีและสามเณร มีข่าวลือว่าพระครูธิการมีความสัมพันธ์ลับกับดีเอหังแพร่กระจายอย่างเงียบๆ แต่ร้ายกาจ ดีเอหังเริ่มถูกโดดเดี่ยวหลายครั้ง พระทันมินเคยคิดจะให้เธอย้ายไปอยู่วัดอื่น แต่เธอไม่ยอม จนกระทั่งคืนฝนตกหนักปี 2557 ขณะท่านกำลังนั่งสมาธิในพระวิหารใหญ่ ดีเอหังมาหาท่านบอกว่าเธอตั้งครรภ์ ลูกในท้องเป็นของท่าน ถ้าท่านไม่รับเธอจะไปแจ้งตำรวจ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่ผู้ที่อุทิศชีวิตให้การบวชและรักษาศีล คืนนั้นไม่มีใครรู้ท่านสารภาพ อาตมาโกรธไม่ใช่เพราะลูก แต่เพราะรู้สึกถูกหักหลัง อาตมาไม่เชื่อว่าเธอจะเลือกขู่เข็ญอาตมาเช่นนั้น อาตมาผลักเธอ เธอล้มหัวกระแทกแท่นบูชาด้านหลังพระพุทธรูป ท่านเล่าช่วงเวลาน่าสะพรึงกลัวเมื่อเห็นเลือดไหลจากศีรษะดีเอหัง ร่างเธอนิ่งสนิท ท่านไม่ได้เรียกใคร ไม่ได้ช่วยชีวิต ในความตื่นตระหนกท่านลากศพเธอเข้าไปในห้องลับด้านหลังพระพุทธรูป ซึ่งเป็นโกดังเก็บของเก่าที่มีเพียงท่านมีกุญแจ ท่านห่อศพด้วยผ้าห่มล็อกประตู และจากนั้นใช้ชีวิตด้วยความทรมานในใจมากว่า 11 ปี ท่านยังคงสวดมนต์ทุกวัน ยังคงบิณฑบาต ยังคงแสดงธรรมให้ผู้คนนับร้อย แต่หลังทุกบทสวดคือศพ และในใจคือบาปที่ไม่อาจลบเลือน ไม่มีใครเชื่อ แต่เป็นความจริง เมื่อเจ้าหน้าที่ถาม ทำไมวันนี้หลวงพ่อถึงมามอบตัว พระทันมินยิ้มบางๆ เพราะกลิ่นนั้นไม่ใช่จากศพ แต่เป็นกลิ่นของกรรม และอาตมารอวันที่มันมา ศูนย์นิติเวชศาสตร์จังหวัดบินถ่วน คืนวันที่ 0 มิถุนายน 2568 ศพหญิงสาวได้รับการยืนยันว่าเป็นเหงียนทีหัง ธรรมนามดีเอหัง นอนนิ่งบนโต๊ะเย็นเยือก แม้เน่าสลายเกือบหมด แต่ใต้ฝีมือแพทย์นิติเวชเลดึกว่า ผู้เคยคลี่คลายคดีตายปริศนานับร้อย ความลับค่อยๆ เผยออกมา แผลที่ท้ายทอยชัดเจนคือสาเหตุการตายโดยตรง การล้มหัวกระแทกอย่างแรงตรงกับคำสารภาพของพระทันมิน แต่สิ่งที่ทำให้ทีมตกตะลึงคือส่วนท้องน้อยของศพ ในมดลูกยังมีซากครรภ์ที่แข็งเป็นหินเป็นหลักฐานว่า เธอเคยตั้งครรภ์จริง แต่ทารกตายค้างนอกจากนี้รอยแผลเป็นรอบท้องน้อยจางๆ เหมือนเคยถูกผ่าตัด เพื่อเอาทารกออกหรือพยายามปกปิดหลังเธอตายคำถามคือนอกจากพระครูธิการแล้วมีใครรู้อีก หรือท่านกระทำเพียงลำพังกล่องไม้ในห้องมืดขณะเดียวกันตำรวจกลับไปค้นวัดพฤษดวงอีกครั้งในมุมลึกสุดใต้พื้นอิฐพวกเขาพบกล่องไม้เล็กห่อด้วยผ้าสีเลือดหมูที่ผุพังข้างในมีขวดแก้วบรรจุกระดูกทารกที่กลายเป็นหินรูปถ่ายขาวดำเก่าดีเอหังคุกเข่าข้างชายสวมเสื้อคลุมสีน้ำตาล คล้ายพระทันมินตอนหนุ่ม และกระดาษเหลืองเขียนด้วยลายมือถ้าลูกตายขอให้หลวงพ่อเก็บกระดูกนี้ไว้ เพราะมันก็เป็นชีวิตที่ไร้เดียงสากล่องถูกผนึก และส่งไปยังหน่วยสืบสวนจังหวัดความเงียบที่น่าสงสัยในวัด เมื่อเจ้าหน้าที่กลับมาสอบถามคนในวัดอีกครั้งภิกษุณี และสามเณรส่วนใหญ่เงียบกริบบอกว่า ไม่รู้ไม่เห็นมาตลอด 11 ปี แต่สายตาของภิกษุณีดีเออานอายุ 42 ปีหลบเลี่ยงจากประวัติดีเออานเข้าวัด1 ปีหลังดีเอหัง และเคยพักกุฏิเดียวกันหลายปีที่น่าสังเกตคือหลังดีเอหังหายตัวปี 2557 ดีเออานได้รับแต่งตั้งเป็นผู้จัดการวัดแทนตำแหน่งเดิมของดีเอหังเจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยหลังการสืบสวน1 สัปดาห์บรรยากาศในวัดพฤษดวงยังคงหนักอึ้งมืดมนเหมือนหมอกหนาที่ไล่ไม่จางพระพุทธรูปใหญ่ในพระวิหารใหญ่ถูกทุบส่วนหลัง เพื่อตรวจสอบชั่วคราวปิดด้วยผ้าใบสีขาวพุทธศาสนิกชน และสามเณรแทบไม่มีใครกล้าเข้าพระวิหารใหญ่ในจำนวนนั้นมีเด็กหนุ่ม อายุ 17 ปีชื่อมินเละเข้าวัดปี 2561 คือหลังดีเอหังหายตัวตอนแรกเด็ก ก็เหมือนศิษย์อื่นๆ เชื่อฟังเกรงครูบาอาจารย์เหมือนเกรงบิดา แต่ตั้งแต่วันพบศพมินเละซึมเศร้าอย่างผิดปกติชอบนั่งมองพระพุทธรูปคนเดียวเหมือนกำลังกลั้นสิ่งที่ไม่กล้าพูดการพบกันในความเงียบค่ำวันที่ 9 มิถุนายนหลังสวดมนต์เย็นเจ้าหน้าที่ชื่อลำมาพบมินเละในเขตภายในวัดเขาไม่กดดันแค่รินน้ำแล้วนั่งเงียบด้วยกันไม่กี่นาทีมินเละพูดเบาๆ ลุงเชื่อไหมว่าพระพุทธรูปสามารถร้องไห้ได้ ลำชะงักมินเละพูดต่อเสียงสั่น 2 ปีก่อนหนูเคยถูกสั่งให้เฝ้าวัดตอนกลางคืนคนเดียวราวตี 2 กว่าๆหนูได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆจากด้านหลังพระพุทธรูปหนูวิ่งออกมากลัวมาก แต่เช้าตรู่เล่าให้ครูบาฟัง ท่านดุว่าไม่มีผีในวัดมีแต่ใจหนูที่ขุ่นมัวตั้งแต่นั้นหนูไม่กล้าเล่าอีกแต่ลุงรู้ไหม ทุกครั้งที่สวดมนต์ในพระวิหารใหญ่ หนูเหมือนเห็นพระพุทธรูปก้มพระเศียรลงนิดๆเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างเจ้าหน้าที่ลำนั่งนิ่งนานคำพูดเด็กฟังเหมือนงมงายแต่กลับตรงกับช่วงเวลาที่ศพเริ่มเน่าสลายแรงอีกครั้งใน2 ปีมานี้อาจเพราะไม้แตกหรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงคำให้การที่สะเตือนใจของภิกษุณีดีเออานเช้าตรุ่งขึ้นภิกษุณีดีเอ อานผู้เคยหลบเลี่ยงตัดสินใจขอพบตำรวจเองสีหน้าเปลี่ยนไปไม่หลบไม่แก้ตัวในห้องเงียบสงบเธอพูดเหมือนถอนภาระหนัก ฉันรู้เรื่องดีเอหังตายแต่ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ คืนนั้นฉันเห็นพระครูทันมินลากศพเธอเข้าไปหลังพระพุทธรูปฉันตกใจ แต่ไม่ได้ห้ามฉันเงียบเพราะฉันก็รักท่านประโยคนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ตกตะลึง ฉันไม่ได้บวชจริงๆ ฉันเข้าวัดเพื่อหนีอดีตท่านเป็นคนแรกที่มองเห็นฉัน แต่ฉันรู้ว่าท่านไม่ได้รักฉันท่านรักดีเอหังฉันอิจฉาใช่ฉันเป็นคนปล่อยข่าวลือฉันปล่อยให้ความตายนั้นผ่านไปแล้ว ฉันรับตำแหน่งของเธอฉันไม่ได้ฆ่าคนแต่ฉันมีบาปคำสารภาพถูกบันทึกทันทีคดีขยายไปสู่ข้อ 5 สมรู้ร่วมคิดปกปิดอาชญากรรม และไม่แจ้งเบาะแสวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ขณะที่ทีมนิติเวชและสืบสวนยังค้นพื้นที่เก่าในวัดการค้นพบใหม่ทำให้คดีพลิกอีกครั้งที่กุฏิหลังด้านหลังพระวิหารใหญ่สามเณรคนหนึ่งพบรอยแตกบนกำแพงปูนด้านในเป็นสมุดเล่มเล็กห่อผ้าสีน้ำตาลเหลืองถึงจะชื้นบ้าง แต่ตัวหนังสือยังชัดหน้าที่หนึ่งเขียนด้วยลายมือเกะกะไดอารี่ของดีเอหังถ้าวันใดฉันหายไปขอให้อ่านให้จบตำรวจนำไปตรวจลายมือยืนยันว่าเป็นลายมือของเหงียนทีหังหน้าต่อหน้าบันทึกของหญิงสาวที่กำลังตายทีละน้อยในความเชื่อวันที่ฉันเห็นท่านมองฉันเปลี่ยนไปนานแล้วที่ท่านไม่ยิ้มเมื่อฉันสวดมนต์เขาบอกว่าฉันล้อกล่อท่านแต่ฉันแค่อยากได้รับการยอมรับอยากอยู่ใกล้คนที่ฉันเคารพฉันผิดใช่ไหม วันที่ฉันขอออกจากวัดแต่ใจไม่ยอมถ้าออกจากที่นี่ฉันจะไม่มีใครเหลือวันที่ท่านไม่เชื่ออีกต่อไปท่านบอกว่าฉันตั้งครรภ์ท่านเงียบมากคืนนั้นท่านไปนั่งสมาธิคนเดียวฉันผิดที่ขู่จะไปแจ้งตำรวจแต่ฉันไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยวแล้ว และหน้าสุดท้ายที่ทำให้เจ้าหน้าที่เงียบกริบคือบันทึกสั้นๆฉันได้ยินเสียงฝีเท้าท่านเดินเข้ามาฉันกลัวมากแต่ฉันยังนั่งอยู่ท่านี่คือวันสุดท้ายขอให้ท่านอโหสิกรรมอย่าทิ้งลูกคนนี้แม้มันเป็นผลจากความผิดพลาด แต่มันก็เป็นเลือดเนื้อของท่านกระดาษจบแค่นั้นไม่มีต่อรูปเก่าๆและคนที่ยืนหลังม่านขณะเดียวกันทีมสืบสวนตรวจรูปถ่ายขาวดำที่พบในกล่องไม้กับกระดูกทารกเมื่อขยายภาพรายละเอียดผิดปกติปรากฏในเงามืดหลังสองคนดีเอหัง และคนที่เหมือนพระทันมินมีเงาคนที่สามซ่อนหลังม่านเทคโนโลยี AI ขยายให้ชัดเป็นหญิงผมมวยสูงสวมเสื้อคลุมลายคล้ายภิกษุณีดีเออานดังนั้นในวินาทีที่ใกล้ชิดระหว่างพระครูและดีเอหังใครถ่ายรูปเพื่อจุดประสงค์ใด คดีเริ่มพลิกอย่างแรงไม่ใช่แค่การตายโดยไม่เจตนาอย่างคำให้การแรกไม่ใช่มีพระครูเป็นฆาตกรคนเดียว และไม่ใช่ความรักข้างเดียวที่เป็นโศกนาฏกรรมวันที่ 11 มิถุนายน 2568 ที่สถานีตำรวจจังหวัดบินถวนภิกษุณีดีเออานถูกเรียกตัวครั้งที่สองหลังมีหลักฐานใหม่สมุดไดอารี่ของดีเอหัง และรูปถ่าย3คนซึ่งมีเงารางๆเป็นดีเออานยืนหลังม่านนั่งหน้าบันทึกสีหน้าซีดเผือดตาบวมเพราะนอนไม่หลับเมื่อเจ้าหน้าที่โชว์รูปเธอมองผ่านๆแล้วถอนใจ ฉันรู้ว่าวันนั้นต้องมาถึงการเผชิญหน้าดุเดือด เธออยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นใช่ไหมดีเออานตอบไม่ลังเลทำไมไม่ห้าม เพราะฉันต้องการให้ดีเอห่างหายไปคำตอบเย็นเยียบทำให้ห้องเงียบกริบเจ้าหน้าที่เสียงต่ำแสดงว่าท่านสมรู้ร่วมคิดฆาตกรรม ฉันไม่ได้ฆ่าเธอแต่ฉันไม่ห้ามเมื่อท่านผลักเธอล้ม หลังเงียบหลายนาทีดีเออานเริ่มเล่ารายละเอียดคืนกำหนดชะตาเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานความจริงต่างจากคำให้การพระครูมากคืนนั้นดีเออานตามดีเอห่างไปพระวิหารใหญ่ เพราะสงสัยว่า เธอมีแผนอะไรกับท่านเธอซ่อนหลังม่านถือกล้องเก่าเธอคือคนถ่ายรูปนั้น ตามที่เธอเล่า ฉันเห็นดีเอห่างพูดเสียงดังเรื่องลูกบอกว่า ท่านต้องรับผิดชอบท่านเงียบเธอขู่จะแจ้งตำรวจฉันเห็นท่านถอยแล้วในเสี้ยววินาทีท่านยกมือผลักแรงเธอล้มหัวกระแทกขอบแท่นบูชาเลือดไหลท่านนิ่งฉันก้าวออกมาเราตื่นตระหนกทั้งคู่เราปรึกษากันแล้ว ฉันเป็นคนเสนอให้ซ่อนศพแค่ชั่วคราว เพื่อให้ท่านจัดแจงแล้วมามอบตัว แต่เวลาผ่านไปเดือนแล้วปีไม่มีใครพูดถึงอีกฉันได้เป็น ผู้จัดการวัดฉันคิดว่าฉันชนะ แต่ 11 ปีฉันแพ้ตัวเอง จดหมายที่ไม่ได้ส่งก่อนออกจากห้องดีเออ่าน หยิบกระดาษยับยู่ยี่จากแขนเสื้อ ฉันเขียนไว้ 5 ปีก่อน แต่ไม่เคยส่งเป็นจดหมายถึงพระครูท่านเอ่ยท่านเคยรักใครในพวกเราจริง ๆ หรือ ฉันรู้ว่าท่านกลัวกลัวคนรู้ว่าท่านเคยรักแต่ความตายของดีเอหังไม่ใช่เพราะเธอขู่ แต่เพราะท่านไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองก็เคยอ่อนแอเหมือนชายธรรมดาท่านฆ่าเธอแล้วฆ่าฉันมาตลอด 11 ปีถ้ามีชาติหน้าขอเกิดเป็นคนธรรมดา เพื่อรู้จักรักโดยไม่ต้องเงียบ เมื่อสื่อเริ่มรายงานอย่างเป็นทางการคดีวัดพฤษดวงทำให้ทั้งประเทศสะเทือนข่าวนับร้อยความเห็นรายงานสืบสวนท่วมท้นหน้าหนังสือพิมพ์ และโซเชียลพระครูชื่อดังฆ่าศิษย์แล้วซ่อนศพหลังพระพุทธรูป 11 ปีคนตายท้องคนเป็นเงียบอะไรทำให้วัดพฤษดวงกลายเป็นหลุมฝังศรัทธา พุทธศาสนิกชนหลายคนรีบถอนศาลล้างโต๊ะบางคนที่เคยบวชไกลๆส่งคำร้องให้สงฆ์จังหวัดตรวจสอบ และถอดถอนธรรมนามพระติดทันมิน แต่ท่ามกลางกระแสโกรธแค้นกลุ่มเล็กๆ ที่เคยรู้จักดีเอห่างสมัยยังมีชีวิตกลับแอบไปหาตำรวจจังหวัดบินถวนนำความลับอีกชิ้นมาให้พวกเขาไม่เคยเชื่อว่าดีเอห่างเป็นเด็กกำพร้าไร้ญาติอย่างที่เธอเคยกราบทูลตอนขอบวชย้อนรอยรากเหง้าของวิญญาณร่อนเร่วันที่ 13 มิถุนายน 2568 ทีมสืบสวนพิเศษ ถูกส่งไปสังคมอเมริกาฟุกอำเภอไก่เบะ จังหวัดเตียนซาง ซึ่งเป็นภูมิลำเนาตามทะเบียนของดีเอหัง ที่นั่นพวกเขาพบชายชราอายุกว่า 70 ปีคุณลุงเหงียนวันดินอ้างว่า เป็นบิดาแท้ๆของหังเมื่อได้ยินชื่อดีเอหังท่านนิ่งดวงตาแก่น้ำตาไหลหังเป็นลูกสาวฉันจริงแต่หนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุ 19 หลังแม่มันตายฉันคิดว่ามันไปทำงานแล้วหายสไปตามที่ท่านเล่าหังเคยเรียนเก่งอ่อนโยน แต่มีรอยแผลในครอบครัวอายุ 18 ปีเคยถูกแฟนทิ้งหลังตั้งครรภ์เพราะอับอายมันแอบไปทำแทงคลินิกเถื่อนหลังจากนั้นมันหนี ขึ้นดาลัดแล้วล่องลอยมาบินถ่วน เปลี่ยนชื่อขอบวชที่วัดพฤษดวง ปกปิดอดีตทั้งหมด ท่านสั่นเทิ้มยื่นรูปเก่า หังตอน 17 ปี หน้าตาเหมือนรูปธรรมนามดีเอหังของวัดตั้งท้องครั้งหนึ่งสองชีวิตที่สูญสลายข้อมูลจากบิดาแท้ๆ ทำให้ทีมสืบสวนช็อก ปรากฏว่าดีเอหังเคยทำแท้งมาก่อนเข้าวัด และท้องที่ตายด้วยไม่ใช่ครั้งแรก คำถามที่เจ็บปวดและซับซ้อนเกิดขึ้น การตายของดีเอหังเป็นเพราะพระครูตกใจและผลักโดยไม่ตั้งใจจริง หรือเป็นผลจากความขัดแย้งที่ลึกซึ้งจากการค้นพบอดีตมืดมนของเธอ ถ้าพระทันมินรู้ว่าดีเอหังเคยทำแท้งก่อนเข้าวัด ท่านจะยังเชื่อว่าท้องปัจจุบันเป็นจริง หรือคิดว่าเป็นคำโกหกเพื่อแบล็กเมล์เกียรติยศ วัดกลายเป็นเขตหวงห้าม ทางการท้องถิ่นประกาศปิดวัดพฤษดวงไม่มีกำหนด ปิดกั้นพระวิหารใหญ่ ห้ามประชาชนสวดมนต์หรือจุดธูป สื่อต่างชาติเริ่มรายงานเรียกว่านี่เป็นหนึ่งในคดีอาชญากรรมทางจิตวิญญาณที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของเวียดนาม กลุ่มนักจิตวิทยาศาสนาจากฮานอยถูกส่งเข้ามาตรวจสอบประวัติการเผยแพร่ธรรม กิจกรรมการเงินของวัดตลอด 15 ปี เพื่อดูว่ามีเหยื่อรายอื่นหรือความผิดปกติที่ถูกปกปิดอีกหรือไม่ วันที่ 14 มิถุนายน 2568 หลังพบศพดีเอหังเกือบสัปดาห์ และยืนยันตัวตน คุณลุงเหงียนวันดิ่นยื่นคำร้องขอพบพระติดทันมินที่ถูกคุมขังในเรือนจำที 16 ในฐานะญาติผู้เสียหาย ตอนแรกเจ้าหน้าที่ลังเล แต่หลังพิจารณาสุขภาพของคุณลุงและเอกสารอนุญาตให้พบ 20 นาทีภายใต้การควบคุมเข้มงวด การพบกันในห้องกระจกไม่มีจีวร ไม่มีสง่าราศี พระติดทันมินนั่งหลังกระจกกั้น สวมเพียงเสื้อนักโทษสีเทา ดวงตาไม่มีแสง เหลือเพียงความมืดมิดและเหนื่อยล้า เมื่อเห็นชายชราอีกฝั่งท่านกระพริบตาถี่ๆ แล้วก้มศีรษะลึก คุณลุงเหงียนวันดิ่นบีบโทรศัพท์สนทนา พูดช้าๆ ท่านฆ่าลูกสาวฉัน ฉันไม่ใช่คนมีการศึกษา แต่ในฐานะพ่อฉันมีสิทธิ์ถามทำไม พระทันมินจับโทรศัพท์มือสั่น อาตมาหลงทาง อาตมาไม่คู่ควรกับธรรมนามอีก อาตมาเคยสาบานจะคุ้มครองเธอ แต่กลับทำร้ายเธอ คุณลุงรู้ไหมว่าเธอเป็นลูกของใคร คุณลุงดิ่นเสียงติดขัด อาตมารู้ ท่านกระซิบ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินหังพูดถึงแม่ อาตมาก็เดาได้ ปีก่อนอาตมาเคยไปเผยแผ่ที่อเมริกาฟุก และเคยผิดต่อหญิงคนหนึ่งชื่อเฮียน คุณลุงดิ่นนิ่ง ตาเบิกกว้างแล้วร้องไห้สะอึก ผู้หญิงชื่อเฮียนคือภรรยาท่าน แม่ของหัง หังไม่ใช่แค่ศิษย์ของพระครู แต่เป็นลูกสาวแท้ๆ ที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อน คำสาบานด้วยเลือด ร่องรอยความสัมพันธ์ต้องห้าม วันเดียวกัน ขณะค้นเขตกุฏิฝั่งตะวันตกของวัด ทีมสืบสวนพบกล่องไม้เล็กซ่อนดีหลังฝาเทียมที่สร้างใหม่ปี 2556 ข้างในเป็นกระดาษเก่ามีคราบเลือดแห้งตรวจแล้ว เป็นเลือดของสองคนเหงียนทีหัง และติดทันมิน กระดาษเขียนชาตินี้ไม่จากกัน ถ้าเป็นบิดากับบุตรขอให้ชาติหน้าชดใช้ ถ้าเป็นวาสนาขอให้พระพุทธเจ้าทรงเป็นพยาน หัวใจลูกไม่เคยเปลี่ยน เลือดนี้แทนคำศรัทธานี้แทนธรรม ไม่มีใครแน่ใจ พวกเขารู้ว่าเป็นพ่อลูก และยังเลือกผูกพันกันแม้ขัดต่อศีลธรรม หรือพวกเขาไม่รู้ แล้วความรู้สึกเกิดขึ้นก่อนถูกค้นพบช้าเกินไป แต่ที่แน่ชัดความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่ครูกับศิษย์ มันคือโศกนาฏกรรมที่ถูกปกปิดผูกมัดด้วยความเข้าใจผิด บาดแผล และกรรมหนักหน่วง คนตายคนหนึ่ง วิญญาณหลายดวงติดขัดสิ้นสุดการพบคุณลุงดิ่นก้มหน้าร้องไห้เหมือนเด็ก ฉันเสียเมียแล้วเสียลูก ตอนนี้ยังต้องเห็นคนที่เป็นพ่อกลับเป็นคนฆ่ามัน พระเจ้าอยู่ที่ไหน กฎแห่งกรรมอยู่ที่ไหน พระครูหรือถูกต้องกว่านี้คือเหงียนวันตั้มชื่อจริงของท่านพูดในน้ำตา พระอยู่ในใจ แต่ใจอาจมาตายตั้งแต่เสี้ยววินาทีที่ผลักลูกสาวตัวเองล้มลง วันที่ 15 มิถุนายน 2568 ขณะคดีเข้าสู่ขั้นตอนจัดทำสำนวนส่งฟ้อง ทีมดิจิทัลฟื้นข้อมูลกล้องวิดีโอโซนี่มินิที่พบในห้องส่วนตัวของภิกษุณีดีเอหัง ซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม กล้องที่คิดว่าเสีย แต่หลังใช้เวลาหลายชั่วโมงทีมพบคลิปยาว 3 นาที 42 วินาที ถ่ายตรงกับคืนที่ดีเอหังหายตัววันที่ 6 เดือนปี 2557 คำสำนึกผิดหน้ารูปปั้นพระพุทธเจ้า ภาพมัวมัวแสงเทียนสั่นไหว ดีเอหังสวมเสื้อลายนั่งหน้ารูปปั้นพระพุทธเจ้าถ่ายเข้าหากล้อง หน้าซีดตาแดงก่ำจากการร้องไห้ เธอพูดเสียงเบาแต่ชัด ลูกไม่รู้ว่าที่เก็บลูกไว้ถูกหรือผิด ลูกไม่รู้ว่าท่านจะให้อภัยลูกไหม หรือจะปฏิเสธเหมือนครั้งที่ท่านปฏิเสธลูกตอนแม่จากไป แต่ถ้านี่คือกรรมที่ลูกต้องรับ ลูกยินดี ขอให้พระพุทธเจ้าทรงเป็นพยาน ลูกไม่เคยอยากทำลายใคร ลูกแค่อยากได้รับการยอมรับในฐานะมนุษย์ ไม่ใช่เงาในการบวชที่มองไม่เห็น เธอก้มศีรษะนานแล้วเงยหน้ายิ้มอ่อนๆ ถ้าชาติหน้ามาเกิดขอเกิดจากบิดาที่รู้ว่ามีลูก คลิปจบด้วยภาพเงาชายคนหนึ่งเดินเข้ามาจากด้านหลัง ยังไม่เห็นหน้าคลิปก็ตัดปฏิกิริยาที่สะเทือนใจ เมื่อคลิปถูกฉายให้ผู้แทนอัยการและสงฆ์จังหวัด ไม่มีใครสงสัยความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างพระทันมินและดีเอหัง คลิปถูกเก็บเป็นความลับไม่เผยแพร่ เพื่อไม่ให้พุทธศาสนิกชนเจ็บปวดเพิ่ม สงฆ์ถอดถอนธรรมนามและตำแหน่งของติดทันมิน ขับออกจากบัญชีสงฆ์ทั้งประเทศ พร้อมแถลงการณ์ขอโทษพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ เรียกว่านี่คือบาดแผลใหญ่ในวงการพระพุทธศาสนา แต่ก็เป็นบทเรียนลึกซึ้งเรื่องจิตใจมนุษย์ใต้ผ้าเหลือง คำร้องขอโทษวันที่ 16 มิถุนายน 2568 อัยการจังหวัดบินทวนออกคำฟ้องหลักๆ เหงียนวันตั้มหรือพระติดทันมินข้อ 5 ทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตายโดยเจตนาข้อ 5 ปกปิดศพข้อ 5 ปลอมแปลงเอกสาร และหลอกลวงองค์กรศาสนาเสนอโทษ 20 ปีจำคุกเหงียนทีวาภิกษุณีดีเออาน ข้อ 5 ไม่แจ้งเบาะแส ข้อ 5 ทำลายพยานหลักฐานเสนอโทษ 6 ปี ความจริงคือการปลดปล่อย หรือโซ่ตรวนจากสถานที่เคยเป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณ วัดพฤษดวงกลายเป็นชื่อสถานที่ที่ผูกโยงกับโศกนาฏกรรมใหญ่ที่สุดในวงการพระพุทธศาสนาร่วมสมัยคนตายได้พักผ่อนคนเป็นหรือเสียอิสรภาพ หรือต้องอยู่อย่างกัดกินใจตลอดชีวิตที่เหลือคำถามสุดท้ายที่หลายคนถามวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ศาลประชาชน จังหวัดบินทวนเปิดพิจารณาคดีสาธารณคดีฆาตกรรมปกปิดศพ ปลอมแปลงเอกสารศาสนาต่อจำเลยเหงียนวันตั้มหรือพระติดทันมิน และจำเลยเหงียนทีหวาภิกษุณีดีเออ่านตั้งแต่ตี 5 5,000 คนมารวมตัวหน้าศาลรวมทั้งพุทธศาสนิกชนเก่าของวัดพฤษดวงที่เคยมองพระทันมินเป็นบิดาทางใจ และตอนนี้มารอฟังคำสารภาพจากปากท่านเองข้างในบรรยากาศหนักเหมือนหินไม่มีใครพูดคุยทุกคนมองไปที่คอกจำเลยที่นั่ง พระครูผู้เคยมีชื่อเสียงด้านศีลธรรมสูงส่งดวงตาลึกโหลใบหน้าซูบผอมผมขาวโพลนคำฟ้องถูกอ่านดังอัยการเล่าทั้งคดีตั้งแต่การตายของดีเอห่างการซ่อนศพในพระพุทธรูป 11 ปี จนถึงความจริงช็อกเรื่องความสัมพันธ์พ่อลูกที่ถูกปกปิด และคลิปสุดท้ายที่เป็นหลักฐานปฏิเสธไม่ได้ทุกรายละเอียดเหมือนมีดกรีดใจผู้ฟังจำเลยเหงียนวันตั้มขณะเป็นพระครูได้ผลักเหยื่อล้มระหว่างทะเลาะ จำเลยมีพฤติกรรมลากศพเข้าโกดังหลังพระพุทธรูปเพื่อปกปิดความผิดตลอด 11 ปีหลังรู้ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจำเลยยังคงเงียบทำให้เหยื่อไม่ได้รับการยอมรับจากบิดาจนตายพ่อที่ถูกกล่าวหาครั้งแรกพูดถึงลูกเมื่อได้รับอนุญาตให้แก้ต่างเหงียนวันตั้มลุกขึ้นท่านไม่ขออภัยไม่โยนความผิด ท่านแค่ก้มหน้ามองเก้าอี้ว่างที่ตัวแทนครอบครัวเหยื่อคุณลุงเหงียนวันดินปฏิเสธเข้าร่วมท่านเสียงสั่น อาตมาไม่เพียงละเมิดวินัยอาตมาทำผิดต่อลูกแท้ๆวันที่ผลักเธออาตมายังไม่รู้ว่า เธอคือลูกแต่เมื่อรู้แล้วอาตมายังไม่กล้ายอมรับอาตมากลัวเสียทุกอย่าง และตอนนี้เสียหมดถ้ามีชาติหน้าขอเป็นคนรับใช้เธอ เพื่อทดแทนสิ่งที่อาตมาพรากไปห้องพิจารณาเงียบกริบหลายคนก้มหน้าร้องไห้แต่ไม่มีใครลุกขึ้นปกป้อง เพราะศรัทธาทั้งชีวิตพังทลายคำสุดท้ายของดีเออ่านคำขอโทษให้ทั้งสามภิกษุณีดีเออ่านในชุดนักโทษ ได้รับอนุญาตให้พูดคำสุดท้ายฉันไม่ได้ฆ่าห่างแต่ฉันผลักเธอเข้าสู่ทางตันด้วยความอิจฉาเล็กๆของฉันฉันเงียบเกินไป และความเงียบนั้นฆ่าพวกเราสามคนเธอท่าน และฉันขอเพียงอย่าดึงเอาพระพุทธเจ้ามาในความผิดของเราเราเป็นมนุษย์เป็นคนธรรมดาที่สวมผ้าเหลืองไม่ใช่พระพุทธศาสนาที่ผิดศาลตัดสินเหงียนวันตั้มหรือพระติดทันมินจำคุก 20 ปีถอดถอนตำแหน่งทั้งหมดห้ามเข้าร่วมองค์กรศาสนาตลอดชีวิตเหงียนทีวาดีเออานจำคุก 5 ปีปรับปรุงตัว โดยไม่ต้องคุมขังหลังพ้นโทษห้ามบวช 10 ปีกรกฎาคม 2568 เกือบเดือนหลังคำพิพากษานักข่าวสาวชื่อเติ้ลไมวีผู้สื่อข่าวอิสระช่องทีวีภาคกลางตะวันออกตัดสินใจทำสารคดีสืบสวนชื่อศพหลังพระพุทธรูปไม่ใช่เพื่อข่าวฉาบฉวย แต่เพื่อเจาะลึกจิตใจตัวละคร และความลับที่ไม่เคยเปิดเผยในสำนวนอย่างเป็นทางการเธอขออนุญาตคณะกรรมการประชาชนจังหวัด และตำรวจเพื่อถ่ายทำในวัดพฤษดวงที่ยังปิดล้อมหลังหลายรอบตรวจเธอได้รับอนุญาตถ่ายในพระวิหารหลัง และโซนบูชาเก่าภายใต้การควบคุมเข้มงวดกรอบไม้ที่ไม่มีใครสนใจขณะทีมถ่ายทำรื้อพื้นพระวิหารเก่าเพื่อจัดฉากใหม่ ช่างเทคนิคคนหนึ่งเห็นส่วนพื้นปูนที่ปาใหม่สีต่างจากปูนเดิมที่สร้างมากว่า 20 ปีไมวีให้ลองเจาะ 30 นาทีหลังขุดพวกเขาพบกล่องไม้เล็กห่อถุงพลาสติก และผ้าสีเลือดหมูข้างในเป็นตลับเทปมินิเก่าซองจดหมายยังไม่เปิดเขียนด้านนอกเปิดเมื่อฉันไม่อยู่แล้วสายสร้อยข้อมือขาดคล้ายที่ดีเอหังเคยใส่ในรูปเก่าเนื้อหาเทปบันทึกเสียงลับด้วยความช่วยเหลือจากสถานีโทรทัศน์บินถ่วนเทปมินิถูกแปลงเป็นดิจิทัลเป็นเสียงของพระทันมินพูดคนเดียวในคืนเสียงก้องมืดมนเหมือนคำสั่งตายลูกเรียกอาตมาว่าครูแต่ลูกไม่รู้อาตมาเคยเป็นเหตุให้แม่ลูกจากไปก่อนวัยปีก่อนอาตมาปฏิเสธเด็กคนนั้นอาตมาบอกให้ทำแทงอาตมาบอกเพื่อรักษาชื่อเสียงวัดอาตมาไม่คิดว่า มันจะเก็บลูกไว้แล้วคลอดลูกออกมาชะตานำพาลูกกลับมาหน้าอาตมาอาตมาคิดว่า เป็นบททดสอบไม่คิดว่า เป็นการตอบแทนลูกยิ่งเหมือนแม่อาตมายิ่งเห็นบาปความตายของลูกคือคำสุดท้ายอาตมารู้ว่าหนีไม่พ้นเสียงติดขัดแล้วมีเสียงทุบโต๊ะแรงอาจเป็นตอนท่านตัดสินใจซ่อนศพจดหมายสุดท้ายไม่ใช่ส่งสารในซองเป็นกระดาษบางเขียนด้วยลายมือห่างเอ่ยถ้าวันใดลูกไม่อยู่แล้วคนพบความจริงลูกคงเข้าใจ อาตมาไม่ได้ฆ่าลูกเพราะเกลียดแต่เพราะอ่อนแออาตมาไม่กล้ายอมรับว่าลูกคือลูกอาตมาไม่กล้าปฏิเสธอีกถ้าในโลกใดลูกยังได้ยินขอให้ลูกอโหสิกรรมให้พ่อไมวีตัดสินใจไม่เผยแพร่ทั้งหมดแม้เทป และจดหมายจะสร้างความสะเทือนใจรอบใหม่ไมวีเลือกใช้เพียงบางส่วนในสารคดีเก็บส่วนที่เป็นส่วนตัวที่สุดให้ครอบครัวดีเอหังเธอเขียนท้ายเรื่องบางครั้งความยุติธรรมไม่ได้อยู่ที่ คำพิพากษาวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม 2568 ตรงกับ 11 ปีพอดีนับจากคืนดีเอห่างหายตัวพิธีรำลึกเล็กๆจัดขึ้นในบริเวณนอกวัดพฤษดวงที่รื้อพระวิหารใหญ่แล้ว แต่ยังเก็บพระวิหารหลังไว้เป็นที่บูชาชั่วคราวมีผู้ร่วมเพียง 30 กว่าคนส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชนเก่าชาวบ้านนักข่าว และโดยเฉพาะคุณลุงเหงียนวันดินบิดาแท้ๆของดีเอหังที่กลับมาครั้งแรกหลังคำพิพากษาไม่มีกลองไม่มีพิธีรีตองธูปหนึ่งดอกรูปถ่ายหนึ่งแผ่น และบทสวดมนต์แผ่เมตตาบรรยากาศเงียบแต่หนักเด็กแปลกหน้าขณะพิธีใกล้จบเด็กชายวัยราว 10-11 ปี สวมเสื้อขาวกางเกงเขียวถือกล่องไม้เล็กเดินเงียบๆ มาหยุดหน้ารูปบูชาก้มศีรษะนานแล้ว เปิดกล่องยื่นให้คุณลุงดิ่นพร้อมพูด คุณตาคือคุณตาของหนูใช่ไหม แม่ชื่อหัง ก่อนจากไปแม่ฝากหนูไว้กับพระที่ภูเย็น นี่คือจดหมายที่แม่เขียนให้หนู ทุกคนนิ่ง คุณลุงดิ่นมือสั่นเปิดจดหมาย จดหมายสุดท้ายของดีเอ หัง ลูกชายของแม่ ถ้าหนูอ่านจดหมายนี้ได้แสดงว่าแม่ไม่อยู่แล้ว แม่เลี้ยงหนูในวัดไม่ได้ แม่ไม่รู้ว่าพ่อหนูเป็นใครหรือกล้ายอมรับหนูไหม แต่แม่รู้ว่าหนูคือสิ่งเดียวที่ทำให้แม่รู้สึกว่าตัวเองมีค่าพอที่จะมีชีวิต แม่ขอให้พระครูพาหนูไปไกลๆ เพื่อหนูไม่ถูกดึงเข้าไปในอดีตของแม่ แม่หวังว่าเมื่อหนูโตจะมีใครบอกความจริงให้หนูฟัง หนูไม่มีนามสกุล แม่ตั้งชื่อหนูว่าอานตั้ม ขอให้หนูอยู่เย็นเป็นสุข และรักษาใจให้บริสุทธิ์แม่ของหนู ความจริงสุดท้ายเด็กคนนั้นรอดชีวิต เอกสารจากวัดที่ภูเย็นยืนยันปี 2557 ภิกษุณีสาวคนหนึ่งนำทารกแรกเกิดมาฝากบอกว่า เป็นลูกแท้ๆ แต่เลี้ยงไม่ได้ ไม่มีใครรู้ว่าแม่เป็นใครจนกระทั่งเด็กนำเอกสารกลับมาที่ต้นกำเนิด ดีเอ หังไม่ได้ตายพร้อมทารก ทารกในมดลูกที่พบคือคนที่สองที่ตั้งครรภ์ภายหลังอานตั้ม คือลูกคนแรกที่เธอแอบคลอดแล้วส่งไปในความสิ้นหวัง พระพุทธรูปถูกสร้างใหม่ แต่ไม่ปกปิดอีกหลายเดือนหลังพิธีรำลึก วัดพฤษฎ์ดวงถูกปรับปรุงเป็นพื้นที่รำลึกไม่ใช่ที่สักการะ แต่เป็นที่เก็บบทเรียนจากคดีทางจิตวิญญาณที่สะเทือนประเทศ พระพุทธรูปถูกสร้างใหม่ แต่ครั้งนี้ด้านล่างไม่มีศพซ่อน มีเพียงโพรงเล็กๆ ใส่แผ่นแกะสลักไม้ ที่นี่เคยฝังวิญญาณที่ถูกกดขี่ ก็เป็นที่เผยแสงสว่างจากความมืด ขอให้มีสติเมื่อก้าวเข้ามา เพราะความจริงต้องการแสงสว่าง เด็กชายอานตั้มถูกคุณลุงเหงียนวันดิ่นรับเป็นหลานแท้ๆ พากลับบ้านเกิด ไม่เอานามสกุลพ่อ ไม่ต้องรู้ว่าใครคือพ่อ แค่ยอมรับว่าตัวเองเป็นลูกของคนที่เสียทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีโอกาสมีชีวิตใหม่ วีนักข่าวสาวเขียนบรรทัดสุดท้ายในสมุดบันทึกขณะปิดกล้องสารคดี เราครั้งหนึ่งซ่อนศพหลังพระพุทธรูป แต่จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นชีวิตหนึ่งได้ก้าวออกมา ไม่มีสัจธรรมใดแข็งแกร่งพอถ้าสร้างบนความโกหก แต่ความจริงแม้เจ็บปวดคือจุดเริ่มต้นของการชำระสสาง NM